สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังคะมาติดตามภารกิจกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาค่ะเมื่อเร็วๆนี้กองบัญชาการกองทัพไทยโดยพลเอกอนุสันต์คุ้มอักษรผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาให้การต้อนรับพลเอกเฉลิมพลศรีสวัสดิ์ผู้บัญชาการทหารสูงสุดในโอกาสลงพื้นที่ตรวจสถานการณ์น้ำและตรวจเยี่ยมผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีทั้งนี้ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้มอบสิ่งของเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้แก่ผู้ปฏิบัติงานพร้อมทักทายและรับฟังบรรยายสรุปสถานการณ์น้ำจากนั้นผู้บัญชาการทหารสูงสุดและคณะได้เดินทางไปยังศูนย์พักพิงผู้ประสบอุทกภัยเทศบาลเมืองวารินชำราบโดยได้ตรวจเยี่ยมการปฏิบัติงานของรถประปาสนามและสุขาเคลื่อนที่ของสำนักงานพัฒนาภาคห้าหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาพร้อมมอบถุงยังชีพให้แก่ผู้ประสบอุทกภัยและตรวจเยี่ยมจุดบริการประชาชนที่รับส่งประชาชนในการสัญจรก่อนจะเดินทางไปยังจุดลงเรือเพื่อมอบสิ่งของให้แก่ประชาชนซึ่งพี่น้องประชาชนต่างดีใจที่ทหารไม่ทอดทิ้งและพร้อมเคียงข้างประชาชนในยามเดือดร้อนสามารถให้ความช่วยเหลือได้ทันทีโดยไม่ต้องร้องขอและเป็นที่พึ่งให้กับประชาชนในทุกโอกาสทั้งนี้กองทัพขอให้พี่น้องประชาชนมีความเชื่อมั่นว่ากองทัพพร้อมเคียงข้างร่วมแก้ไขปัญหาในทุกมิติและจะใช้ทุกศักยภาพที่มีเพื่อให้มีความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนในทุกพื้นที่ที่ได้รับความเดือดร้อนอย่างเต็มขีดความสามารถไปจนกว่าสถานการณ์จะเข้าสู่สภาวะปกติ และนี่คือภารกิจของกองบัญชาการกองทัพไทยโดยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาจบข่าวสุปริยาสุวรรณชื่นอ่าน